ทีนี้มาดูในเรื่องของบอร์ดไข่กันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งได้มีการขอเกษตรกรปลดไข่ไก่ยืนกรงก่อนกำหนดนะคะ รักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่นั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่ บริโภคหรือว่ามีการ ขายอย่าง อาหารตามสั่งหรือว่า ขายข้าวไข่เจียวนะคะที่จะต้องใช้ไข่จำนวนมากนะคุณผู้ฟังต้องมาดูเรื่องนี้กันนะคะซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้บอกนะคะว่าภายหลังที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไข่ไก่และผลิตภัณฑ์ครั้งที่ 1/2567 ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบแผนการนำเข้าเลี้ยงไก่ไข่พันปี 2568 ก็คือปู่ย่าพันไก่ไข่จำนวน 3,800 ตัวและพ่อแม่พันไก่ไข่จำนวน 440,000 ตัวแล้วก็เห็นชอบประสิทธิภาพการผลิตไก่ไข่และไข่ไก่ปี 2568 ดังนี้นะคะ 1 ก็คือปู่ย่าพันไก่ไข่ 1 ตัวผลิตลูกพ่อแม่พันไก่ไข่ได้ 77 ตัวปลดที่อายุ 72 สัปดาห์ 2 ค่ะก็คือพ่อแม่พันไก่ไข่ 1 ตัวนะคะ ผลิตลูกไก่ไข่เพศเมียได้ 107 ตัวปลดที่อายุ 72 สัปดาห์นะคะ แม่ไก่ไข่ยืนกรงนะคะแม่ไก่ไข่ยืนกรง1ตัวผลิตไข่ไก่ได้361ฟองปลดที่อายุ80 สัปดาห์นะคะแล้วก็มอบหมายให้กรมปศุสัตว์ฝ่ายเลขานุการเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดสรรแผนการเลี้ยงให้แก่ผู้ประกอบการไก่ไข่พันธุ์จำนวน16บริษัทเพื่ออนุญาตให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้นำเข้าพันธุ์สัตว์ได้ต่อไปนะคะส่วนสถานการณ์ไก่ไข่ข้อมูลในระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เนี่ยมีจำนวนไก่ไข่ยืนกรงนะคะอยู่ที่ 52,893,452 ตัวประมาณการผลผลิตอยู่ที่ 43,901,406 ขออภัยค่ะ565 ฟองต่อวันซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกไข่ไก่สดปี 2567 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2567 นะคะจำนวน 305.25 ล้านฟองนะคะมูลค่าอยู่ที่ 1,247.19 ล้านบาท ปริมาณแล้วก็มูลค่าเนี่ยลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาอยู่ที่ร้อยละ 11.75 แล้วก็ 18.85 ตามลำดับประเทศคู่ค้าที่สำคัญนะคะก็จะมีสิงคโปร์ 19% ฮ่องกง 10% และอื่นๆ สำหรับราคาณวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ฟองละ 3 บาท 60 สตางค์นะคะ ลูกไก่ไข่ตัวละ 28 บาท ไก่ไข่รุ่นตัวละ 175 บาท ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่นะคะ กรมปศุสัตว์จึงได้มีการหารือเพื่อติดตามสถานการณ์และก็การผลิตไข่ไก่ภายในประเทศ โดยมีผู้แทนจาก 4 สมาคมไก่ไข่ 4 สหกรณ์ไก่ไข่ ผู้ประกอบการไก่ไข่ 1,016 นะคะ บริษัทผู้ประกอบการไก่ไข่รายใหญ่ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 1-9 พิจารณากำหนดมาตรการร่วมกัน โดยขอความร่วมมือผู้เลี้ยงไก่ไข่ยืนกรงปลดไก่ไข่ตามอายุที่เหมาะสมและต่อเนื่องนะคะ โดยขอให้ผู้เลี้ยงไก่ไข่ทุกรายเนี่ยเร่งปลดไก่ไข่ยืนกรงไม่ให้อายุเกิน 80 สัปดาห์ ยกเว้นรายย่อยที่เลี้ยงต่ำกว่า 30,000 ตัวที่ไม่ใช่ฟาร์มในระบบเกษตรพันธสัญญาของผู้ประกอบการรายใหญ่ แล้วก็ขอความร่วมมือผู้เลี้ยงไก่ไข่รายใหญ่ขนาดการเลี้ยง 100,000 ตัวขึ้นไปเนี่ยปลดไก่ไข่ยืนกรงนะคะ ไม่ให้อายุเกิน 78 สัปดาห์จนถึงเดือนธันวาคม 2567 นี้นะคะ ซึ่งก็สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเลี้ยงนะคะ ไก่ไข่นะคะ หรือว่าต้องการที่จะบริโภคไข่ไก่นะคะ คุณผู้ฟังก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการขยายพันธุ์นะคะ ให้ได้มีการนำเข้าไก่พันธุ์นะคะ เข้ามา ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิตนะคะ ในส่วนของไข่ไก่นะคะ ให้มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ